กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร พบกันคลิปนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนที่ไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ สมาคมโรงสีข้าวไทยโอดขาดทุนยับ ราคาข้าวร่วงต่อเนื่องตั้งแต่ปีใหม่ ชาวนาขายข้าวเกี่ยวสดได้แค่ หกพัน กว่าบาทต่อตัน ชี้ต่ำสุดในรอบ สิบ ปี แนะฟื้นประกันรายได้ อุ้ม นายเจริญณัฐวุฒิ คณะที่ปรึกษาสมาคมโรงสีข้าวไทย และผู้ประกอบการโรงสีข้าวเจริญพาณิชย์กำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ได้เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่า สถานการณ์ราคาข้าวเวลานี้ตกต่ำอย่างหนัก โดยราคาข้าวเปลือก ที่กว่า หกพัน บาทต่อตัน เรียกว่าไม่ได้เห็นมานานกว่า สิบ ปีแล้ว สาเหตุสำคัญจากอินเดียได้กลับมาส่งออกข้าวในกลุ่มข้าวขาว ทำให้ประเทศคู่แข่งขันต่างปรับลดราคาข้าวสารในตลาดโลก เพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งตลาด ส่งผลกระทบทำให้ราคาข้าวในประเทศของไทยลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากเงินบาทแข็งค่าขึ้นอีก ทำให้การส่งออกข้าวต้องเผชิญปัญหาทั้งสองด้าน ดังนั้น เมื่อราคาข้าวลดลง โรงสีก็ได้รับผลกระทบหรือเสียหายไม่แพ้ชาวนา แต่ถ้าราคา ข้าวขึ้น ชาวนาโรงสีและผู้ส่งออก ก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน โรงสีซื้อข้าวเปลือกเก็บสต็อกไว้ แต่ละโรงเป็นหมื่นตัน เพื่อให้มีงานสีแปรข้าวทำให้ตลอดทั้งปี และทุกวันนี้ ให้เครื่องจักรเดินเครื่องได้ทุกวัน คุ้มต้นทุนไม่ให้สูง เพราะฉะนั้นหากข้าวอยู่ในคลังสัก สามถึงสี่หมื่นตัน แล้วถ้าราคาข้าวเปลือกปรับลดลง หนึ่งร้อยบาท เงินก็หายไปประมาณ สองถึงสาม ล้านบาท แล้วลงมามากกว่า หนึ่งพัน บาทต่อตัน เงินเสียหายไปอีก สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท ทั้งนี้ ราคาข้าวปรับลงมาตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมา ช่วงเดือนธันวาคมก่อนปีใหม่ ราคาข้าวเปลือกในประเทศยังอยู่ที่กว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ทำให้มีข้าวต้นทุนสูงมาก ขณะที่ชาวนาเกี่ยวสดความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลานี้อยู่ที่กว่า หกพัน บาทต่อตัน สถานการณ์แย่มาก นายเจริญกล่าวอีกว่า อยากให้รัฐบาลเร่งแก้ไขความเดือดร้อนของชาวนา เฉพาะอย่างยิ่ง ขอให้ฟื้นโครงการประกันรายได้ข้าว โดยประกาศประกันรายได้ข้าวขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ให้กลับมาใช้ หากราคาต่ำลง ให้รัฐบาลชดเชยส่วนต่างราคาให้กับชาวนา แต่ถ้าราคาตลาดเกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ก็ไม่ต้องจ่ายชดเชย ถือว่า ไม่ได้ทำลายกลไกตลาด เพราะถ้าราคาข้าวปรับลงอีก ชาวนาก็ไม่เดือดร้อนจากรัฐบาลมีประกันราคาขั้นต่ำช่วย และอีกด้านจะช่วยผู้ส่งออกสามารถไปแข่งขัน กับคู่แข่งในตลาดโลกด้วย แต่ต้องจำกัด ปริมาณชดเชยส่วนต่าง เช่นไม่เกิน ยี่สิบ ตัน เป็นต้น อย่างไรก็ดี สาเหตุที่ราคาข้าวตกต่ำ เพราะตลาดโลกมี supply มาก ทั้งนี้ วิธีการที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาราคาข้าวในประเทศคือ การส่งออก ไปขายต่างประเทศ แต่ว่าปีนี้ผลผลิตทั่วโลกมีมาก อีกทั้งอินเดียผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลก ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น และผลผลิต อีกหลายประเทศเพิ่มขึ้น ดังนั้น การนำโครงการประกันรายได้มาใช้ในครั้งนี้ ก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลว่าจะช่วยในราคาเท่าไหร่ ก็ไม่กระทบกับราคาส่งออกข้าวไปขายต่างประเทศ